อยู่ในศีลธรรมแล
เป็นอยู่แล้วปู่
อย่าฟังใครมาเป่าหูให้มันร้อน อย่าฟังใครมาพูดใจให้มันร้อน อย่าฟังใครเขาช่างเถิดไม่เกิดผล อยู่กับตัวและตนดีกว่าหนา อยู่กับศีลธรรมนี่แหละครับแค่นี้หนาข้ามาบอกเตือนมัน
เป็นคน โลเลหูเบาใช่ไหม ใครพูดอะไรก็เชื่อเขาไปหมด
เชื่อ
จนกระทั่งไม่เป็นตัวของตัวเอง
จ้ะ
สร้างความเดือดร้อนอีกอ้าว แล้วบวชก่อนละกันเดี๋ยวมันคงดีขึ้นใช่ไหมปู่ ก็ไหว้ท่านไป ไม่ใช่บอกว่าเขาไม่เอาเราแล้วเราไม่ไหว้เขา
ไหว้
เราก็ไหว้เขาต่อไปนั่นแหละเข้าใจเปล่าระลึกถึงทำคุณงามความดีถวายปู่ไปตามนี้นะ
จ้ะ
ยังเมตตาอยู่เคยเมตตาแล้วก็เมตตาต่อไป อย่านิ่งอย่านิ่งปู่
คิดนานเลยตัว
ถ้ามันทำดีก็จะดูใช่ไหม ตั้งใจถ้าทำดีเขาจะดูแล
จ้ะ
ถ้าไม่สนใจก็ตาตัวใครตัวมันเราไม่เอาด้วยตามนี้
ไหว้พระสวดมนต์ถือศีล ยังไม่ได้ชื่อกุมารเลยครับ
ก็แฉงทองฉีจำปาฉุกหย่อไง
แสงทอง
อะไรนะ
แสงทอง
ไอ้แสงทอง
แสงทองฉีจำปาที่เคยมาหาปู่ไงครับ
จดไว้แสงทองตามนี้ น้ำหนมอะไรก็อยากทำอะไรให้มันกินก็
ให้หนูไปเอิกแล้วเหรอ
ไอ้นี่แสงทองมันอยู่กับมันนี่เนี่ย
ใช่ยังให้หนูไปเอิกหนูจะไปช่วยคงเขาหน่อย
ไปเกิดไปเกิดไปเกิดจะได้หมดร่าง มันจะได้
ก็ไล่คักก็ไล่คัก
ร่างมันจะได้เป็นผู้เป็นคนกับเขาบ้าง
คักคักคัก
สติสตังมันไม่อยู่แล้ว
คักคักคัก
ตามนี้
คักผม
ไปได้
ครับผม ยังไม่ไล่อะไรของหนู
เอาชุดอะไร
จะไปได้ยังไง
เดี๋ยว เขาจัดให้หมดทุกอย่างเขารู้ใจกันอยู่แล้วนมเนยเสื้อผ้า ปล่อยสัตว์
ย่างหนูไม่ได้ทำงานเดี๋ยวก็มีกระตังน้อย
ร่างไม่ทำงานไม่มีตังค์
มางานกาวลาน
ใช่
อดอยากไปก่อน
โอ้ยไม่ออกอย่างแต่มีคนเลี้ยงอยู่
มีคนเลี้ยงก็ให้คนเลี้ยงนั่นแหละ
มีน้องๆเขาเลี้ยงอยู่ครับ
มีคนข้างนอกเลี้ยงอยู่
น้องๆเขาครับ
ก็บอกให้น้องๆซื้อของให้หน่อยนึง
ครับผม
ให้กุมารด้วยแสงทอง
ใช่
ตามนี้เดี๋ยวให้ร่างเขาโทรไปหาพี่น้องเขาเอง
ใช่ ใช่ จะว่าหนูได้2 ใบ ที่ปู่เคาะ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 หนูได้2 ใบหนูจะเอาเงินมาถวายปู่ช่างศาลา
ดีมาก
ให้แม่คงฉีอะไรกี้เนี้ย ที่เขามาฉีบร่างหนู
แม่สีพาย
นั่งอ่ะหนูจะทำ
อ๋อมีผีพายด้วยเหรอ
ไม่ครับให้แม่สีไพรที่มาเมื่อกี้
อ๋อแม่สีพายอ๋อ
ช่างศาลา
การปฏิบัติธรรม
ใช่
ตามนี้
แต่ว่ามีคนมาร่วมมา200หนูทำฉี พัง
ไม่มีปัญหา
เอาชองมา
เอาชอง
อะไรนะ
หนูเจียมชองมาเยี่ยย้อยเอ่ยปู่
เอาชองมาครับ
เจียมชองมาเยี่ย
เอาเก็บไว้
ชองไม่มี
ย้อย
ก่อน
ตรงนี้ชองไม่มีต้องชองตรงนู้นครับ
ชองหนูเอียมมาเยียบร้อยพ่อหนูชองอยู่ใน
อ๋อโอเค โอเค
อันนี้ไม่เอาดีกว่าเก็บไว้ก่อนเอาวันบวชแล้วก็มาทำพิธีเลย
นี้ของหนู ฮะทำบางแน่
เธอจะมาบวชให้เขาเมื่อไหร่อ่ะ
ก็เลยวันที่20ไงก็ต้องรอแม่คนนี้ด้วยไง
อ๋อก็พิธีก็มาเอาข้าวของมาเตรียมให้หมดเลย แม่คนนี้ก็มีเป็น
มาพร้อมกัน ไปไหนก็ไปด้วยกัน
เอาก็มาด้วยกันเนี่ยแล้วแม่คนนี้เขาจะบวชเมื่อไหร่อ่ะ
ใช่
ยังไม่ได้สื่อ
ยังไม่ได้สื่อ
ยังไม่ได้สื่อเลย
ก็ประมาณได้เลย
อังนั่งหนูก็
มาพร้อมกันได้เปล่า
ไปโรงพยาบาล 12
มาได้หรือเปล่า
แต่ต้องรอแม่เขาไปหาหมอก่อนก็มาพร้อมกันไง
หาหมอ12เดี๋ยวดูว่าพร้อมตอนไหนหลังจาก12
เอาวันที่เธอมาบวชนั่นแหละทีเดียว
จ้ะจ้ะ
ตามนี้
จ้ะ
<coughs> เรียบร้อย
จ้ะ
จัดข้าวของให้เด็กกินทั้งเท่าที่เธอมีโอกาสมีความสามารถ
จ้ะ
จำได้ก็ทำให้เตรียมให้เขาไปเลยสีไพรด้วยตามนี้
จ้ะ จ้ะ
ทำที่บ้านใช่ไหมคะ
อะไรนะ
ไปทำที่นี่
จัดที่บ้านที่นี่ใช่ไหม
เดี๋ยวเธอก็มาบวชอีกหลายวันนี่ไม่ใช่ สั้นๆเมื่อไหร่ 60 บวกอีก 20ไอ้
เดี๋ยวจะจำไม่ได้จดไว้ก่อน
กุมารด้วย
กุมารอีก10วัน
70 วัน
70 วัน
แล้ว
แล้วเดี๋ยวปู่ฤาษีเขาจะมาแถมให้เธออีกหน่อย
มา
ป้าหนูพูดของหนูไม่ใช่ของป้า
นึง อะไรนะ
อะไรคะ
อ้าวตั้งใจไปเตรียมตัวแล้วมาบวช
กุมารแม่ก็จัดมาให้เขาแล้วกันแล้วที่จะแม่จะจัดให้ชุดจะ
จะได้ ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องป่วย
จ้ะ
ให้อะไรเขาขนมอาหารก็ให้อะไรก็ให้ตามที่แม่เคยให้เขา
ก็ จ้ะ
ตามนี้เข้าใจป่ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
ตั้งสติให้ดี
สัตว์จะปล่อยอะไรก็ปล่อยให้เขาไปอ่ะ
ปู่เขาจะได้เมตตาเธอ
จ้ะ
เรียบร้อยไปได้